ครับ ก็สวัสดีครับ FC สู่ผู้สู่คนคือเก่านะครับ มื้อนี้ก็มาพ้อกันคือเก่านะครับ เป็นวันที่ 2 เดือนตุลาคม 2566 นะครับ มื้อนี้มาพ้อกันก็ตรงกับวันจันทร์นะครับเนาะ แรม 3 ค่ำเดือน 10 นะครับเนาะ เอา มื้อนี้เฮาก็สิมาให้แนวทางฮานอยกับแนวทางลาวพัฒนาคือเก่านะครับเนาะ สำหรับแนวทางมื้อวานนี้ก็คงสิโชคสิหมานอยู่นะครับเนาะ ผู้ใดเบิ่งนำแนวทางนำแอด บ่ว่าสิเป็นฮานอย บ่ว่าสิเป็นรัฐบาลไทยเนาะ มื้อวานเนาะ เข้าทั้งสองนะครับเนาะ เอา ส่วนรัฐบาลไทยมื้อวานก็เข้าไปที่ 66 นะครับ เอา วันนี้ก็ฮานอยเนาะ ฮานอยแอดก็ปล่อยแต่เช้าพุ้นล่ะครับ พร้อมกันพุ้นล่ะเนาะ ก็ปรากฏว่าไปเข้าอยู่นอยพิเศษนะครับเนาะ สามตัวตรงเนาะครับ 398 นะครับ กับข้างล่างก็ 64 นะครับ ก็เข้าตัวตรงทั้งสองเลยนะครับเนาะ แล้วก็มาเข้าปกติ เป็นนอยปกติอีกนะครับเนาะ 8998 นะครับ เป็นตัวกลับเนาะตัวนี้เนาะ เอา ผู้ใดตามแนวทางของแอดมื้อวานก็คือสิโชคสิหมานกันอยู่ เอา มื้อนี้ก็มาตามกันต่อครับ ต้องย้ำก่อนเด้อครับเด้อว่าแนวทางมีเข้ามีหลุดเนาะ แล้วแต่ดวงบุญพาวาสนาส่งของเฮาเนาะเนาะ เอา มื้อนี้ก็มาตามกันต่อนะครับ ว่าสิได้แนวทางตัวใด ก่อนสิเบิ่งกะคือเก่าครับ ฝากกดแชร์ กดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องเฮานำนะครับเนาะ สำหรับแนวทางมื้อนี้เนาะครับ แนวทางมื้อนี้ให้ไปที่ 43 นะครับเด้อ 43 48 ครับ 44 ครับ 42 38 ครับ 75 นะครับ แล้วก็ 74 นะครับเนาะ เอาทวนอีกเทื่อหนึ่งนะครับเนาะ 43 48 44 42 38 75 74 ครับ ส่วนสามตัวนะครับ สามตัวมื้อนี้ให้ไปที่ 548 นะครับ กับ 774 นะครับ เอา นี่ก็เป็นแนวทางที่แอดนำมาฝากนะครับ ส่วนตัวเด่นตัวเด็ดมื้อนี้นะครับ ให้ไปที่ 48 นะครับ 48 42 ครับ 47 นะครับ นี่คือตัวเด่นนะ ส่วนตัวเด่น 3 ตัวให้ไปที่ 548 นะครับ เอา ถ้าผู้ใดงบหน่อยก็พิจารณาตัวเด่นก็ได้นะครับเด้อ เอา นี่ก็เป็นแนวทางที่แอดนำมาฝากนะครับเนาะ ผู้ใดมักก็จัดครับ ผู้ใดขัดก็ผ่านนะครับ คลิปนี้ก็คือเก่าครับ บ่สนับสนุนการเล่นการพนันครับ เบิ่งเป็นแค่เป็นแนวทางเท่านั้นนะครับเนาะ มื้อนี้ก็โชคๆ หมานๆ นะครับ บ่ว่าสิเป็นฮานอย บ่ว่าสิเป็นลาวนะครับเนาะ ให้ สำหรับมื้อนี้ต้องกล่าวคำว่า สวัสดีครับ